เฮามาลุ้นกันนะครับเด้อ
ว่ากับอันนี้กับอันนั้น อันใดสิแน่นอน แน่นอนกว่ากันครับผม ตอนเฮาอยู่ใน
ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ เพื่อนๆ และ FC กำลังอยู่ข้างในโพรงหนู กลายเป็นหนูแล้วมั้ง อยู่กับลุงโลดนี่ อยู่กับ
โอ้ย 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 พันคอกันเฮ้ย มันพันคอกันเฮ้ย
อยู่กับลุงโลดนี่รู้สึกว่า ลุงโลดนักล่านี่รู้สึกว่าเอาจริงกันนะเนาะ หนทางมัน
แล้วมาเริ่มเสียงแล้ว โอเคแล้ว บาดนี้เฮาจะพังๆ ไว้จักหน่อย นั่นล่ะ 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 ไม่ให้มันตกใจไง
โอเค บ่ให้มันตกใจเนาะเฮา มา เฮาพิสูจน์กันเลย ว่า ระหว่างอันนี้เนาะ ที่เห็นๆ กันคือว่าหยังเอิ้น
ตะกร้อใส่รำ นี่มันมีตะกร้อนะครับเด้อ มีตะกร้อจักหน้อย เฮาก็สิอำพรางด้วยหญ้าไปนำจักหน้อยตั๊ว เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
มันมักซอก มันมักซอก เดี๋ยวมันรู้ เดี๋ยวมันรู้แท้ๆ แล้วล่ะ
เอาละทีนี้นะ สุดยอดเลยผมว่านะ
นั่นคือทางออกที่แก้ไข เพราะว่ามันกลัว
นี่แล้วผมจะมาดวลกับตัวนี้
รวงข้าวฟ้าผ่า
ลองดูดิ
ยินเสียงอีหยังแก๊กๆ แก๊กๆ อยู่นี่
ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งกัน ตามต่อไป ตามต่อไป
เพื่อนๆ อย่าเพิ่งทิ้งผมนะ
เพื่อนๆ อย่าทิ้งผมนะ
เพื่อนๆ และ FC อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะ
นี่แผนการของผมกำลังจะไปได้ดี ผมคิดว่างั้นแหละ หวังว่าคงไม่มีอะไร ผมมั่นใจว่ามันต้องมาเอาข้าว
ว่ามัน
ต้องมาเอาข้าวอยู่นี่ ผมมั่นใจมากๆ เลย เอาละ โอ้ละ ทีนี้นะ
ผมจะใส่ข้างในนั้นเลย เนี่ยข้างในนี้
นี่เลยเอาฟางอบมันไว้
ขอโทษด้วยครับเด้อ
นี่ เอาละทีนี้ เอาละ
เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้กัน เดี๋ยวรู้กันดิ
มันจะฉลาดแค่ไหน
เจอกับลุงโลดนักล่า เดี๋ยวรู้ดิ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวจะทำให้ออฟบีมเคเลย โอ้โห พ่อ อัศจรรย์เลยพ่อเลย
มันมา มันจะหาอะไรดิ ถ้ามันมา มันหาแน่ๆ นี่ เดี๋ยวเย็นนี้มาเจอ
เจอดิ เย็นนี้เจอจริงแหละ เจอดิ นี่เนี่ย
เอาละบาดนี่
เฮามาสรุปผลงานกัน ว่าอีหยังสิดวล ระหว่างมัน ผมใส่แบบตะกร้อนะครับเนาะ มีรำ แต่นี่มีรวงข้าว จะได้รู้กัน
ว่าอันไหนจะไปกว่ากัน นี่ผมยังมีอีกสอง
ยังมีอีกสองครับผมนี่ ยังเหลืออีกสองครับผม ทำมาพิเศษเลย ทำมาพิเศษเลย เพื่อเพื่อนๆ และ FC ต้องขอบพระคุณเป็น ณ ที่นี้ด้วยอีกครั้ง บ่อยๆ คิดถึง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนู่น ไอ้นั่นนะผมแบบ โอ้โห
ผมตามล่ามานานเลยนะ
ตามล่ามันทุกวันเลย มันฉลาด กรงผมมันก็ไปกระแทกตัวมันน่ะ มันหลบไปเลย หลบไปเลย
ไปโดนตัวมันเข้าจังๆ หลบไปเลย
เนี่ย ครั้งล่าสุดเนี่ยผมเห็นว่าใจ แต่ผมคิดว่า เออ ถ้าทำไปแล้วมันกลัวไม่อยู่
ไม่ได้ กลัวผลเสียตามมาไง มีใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ยังใหญ่อย่างนั้นน่ะ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อย่างที่ผมบอกนะ เจอกันที่นี่เลย เพื่อนๆ FC เจอกันที่นี่ นี่จุด นี่เลย นี่ ทีนี้นะ เจอกันแน่ฤดูหนาว
ป่ะ เดี๋ยวผมพาไปนู่นเลย อ่ะ ตามไป เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอดิ